รถยนต์เร่งแอร์สุดเป็นเวลานานๆกินน้ำมันจริงหรือไม่พร้อมแนะนำวิธีช่วยประหยัดน้ำมันขับรถต้องรู้ คำตอบคือจริงนะครับ เพราะคอมเพรสเซอร์แอร์ของเราใช้การหมุนของเครื่องยนต์นะครับ โดยใช้สายพานในการหมุนคอมเพรสเซอร์ ดังนั้นหากเราเร่งแอร์สุดเป็นเวลานานๆเนี่ยมันทำให้คอมเพรสเซอร์ทำงานหนักนะครับ เวลาคอมเพรสเซอร์ทำงานหนักทำงานยาวๆ เครื่องยนต์จะเกิดภาระโหลดมากขึ้น รถก็จะกินน้ำมันมากขึ้น ดังนั้นรถของเราควรปรับอุณหภูมิของแอร์เนี่ยให้เหมาะสมนะครับ ส่วนใหญ่ครูตั๋งแนะนำถ้าเป็นแบบหมุนธรรมดานะครับ ให้เราปรับอยู่ที่ครึ่งหนึ่งนะครับ แรกๆตอนขึ้นรถใหม่ๆอาจจะเปิดสุดนะครับ แล้วขับไปสักพักให้ปรับเหลือครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วฟังเสียงการตัดต่อของคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับสำหรับแอร์ดิจิตอลนะครับให้ปรับอยู่ที่ 25 องศาหรือ 26 องศา จะช่วยให้เราประหยัดน้ำมันขึ้น นอกจากจะทำให้กินน้ำมันมากขึ้นแล้ว ยังส่งผลให้คอมเพรสเซอร์นะครับเกิดความเสียหายหรือเกิดการชำรุดได้ก่อนกำหนด จะเห็นได้ว่าระบบแอร์รถยนต์ของเรามีผลต่อการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับผู้ใช้รถทั่วไปจำเป็นต้องมีการดูแลว่าจะเป็นการเปลี่ยนกรองแอร์อย่างน้อยทุกๆ 20,000 กิโลเมตร หรือตรวจเช็คล้างแอร์ทุกๆ 1 ปีหรือ 30,000 กิโลเมตร เพื่อยืดอายุการใช้งานของระบบแอร์และทำให้รถของเราประหยัดน้ำมันขึ้นนั่นเอง ใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ